ถ้ารู้สึกอยู่แค่มือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสตินะชัดแต่ถ้าหากรู้ไปทั้งตัวนี่เป็นสัมปชัญญะด้วยนั่นหมายความว่ากำลังสติเริ่มมีกำลังแล้ว
ค่ะ
ถ้าสมมุติรู้สึกได้ทั้งตัวแสดงว่าสติที่เรายกเนี่ยมันมีกำลังแล้วเหมือนโยมจุดไฟที่กองขยะนะถ้ามันติดอยู่ตรงนั้นแสดงว่าไฟยังไม่ขยายใช่ไหม
ค่ะ
ต่อไปไฟมันลามทั้งกองเลยเนี่ยแสดงว่าไฟมันขยายตัวขึ้นแล้ว ในการยกมือบ่อยๆตรงนี้ถ้ารู้สึกได้ว่ามันรู้สึกทั้งตัวเนี่ยแสดงว่าสติตัวนั้นมีกำลังขยายเป็นสัมปชัญญะแล้วก็จะเป็นสมาธิปัญญาต่อไปได้
อ๋อค่ะ
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
โอเคปัญหาต่อไป
เพราะเขาเพิ่ม สองข้อ
โอเคเอาข้อเดียวเพราะปัญหาเยอะเอาข้อเดียวอีกข้อหนึ่ง เชื่อไม่คุณอีกปัญ
อ๋อหนู <laughs> เวลาเดินจงกรมเนี่ยเธอควรจะรู้สึกแค่เท้าที่แตะแตะแตะไปแล้วควรจริงแล้วน่าจะรู้จักสุดทั้งตัวน่าจะดีกว่ากัน
ถ้าหากคุณสามารถรู้ได้ทั้งตัวจะดีมาก
รู้ทั้งตัว
แต่ในกรณีที่รู้ทั้งตัวต้องรู้จริงๆไม่ใช่เป็น image หรือสร้างภาพขึ้นมารู้นะ
ค่ะ
แต่เป็นตัวรู้สึกได้จริงๆอันนั้นเป็นสัมปชัญญะแต่ถ้ารู้ได้ถ้าสมมติรู้ได้ทั้งตัวมันเป็นภาพที่เบลอและไม่ชัดก็กลับมารู้เฉพาะที่จุดนั้นก่อนเพื่อปรับภาพตรงที่เท้าเนี่ยสติตรงนั้นให้ชัดก่อน แล้วให้สติเนี่ยขยายตามกำลังของมันไม่ใช่ขยายตามกำลังของความคิด
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค
อีกข้อเดียวค่ะท่านคะ
โอเคเอา
คือเวลาปฏิบัติเนี่ยถ้าเกิดว่าคือบางทีโยมจะแบบตั้งสติด้วยการแบบนั่งหลับตาแล้วก็ดูทั้งตัวไล่ไปเสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยลืมตายกมือสร้างจังหวะอย่างนี้ได้ไหมคะหรือจริงแล้วไม่ต้องกำหนดสติ
อ๋อ
เรารู้สึกตัวดูสแกนไปหัวจดนี่ไปแล้วก็ เริ่มต้นนั่งปุ๊บ สร้างจังหวะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เรา มักจะตั้ง สมาธิเรียกว่านะตั้งสมาธิการหลับตานึกก็ได้ไม่เสียแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็น
ค่ะ ไม่จำเป็น
เพราะมันสร้างความเคยชินไปเฉยๆ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราจะไปทำงานเราต้องมานั่งหลับตาสมาธิก่อนไหม ลงมือก็ล้างถ้วยก็ล้างถ้วยเลยใช่ไหมถ้ามัวนั่งหลับตานั่งสมาธิตรงนั้นไม่ทันแน่ <laughs> ให้ชีวิตกับการทำสมาธิเป็นกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน นะอย่าให้มันมีท่าทีลีลาเยอะนะแต่ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วมันจะสนุก
ค่ะ
นะ
ได้คำตอบแล้วค่ะ
โอเคโมทนา วิธีใครยกมือโอเคต่อ โยมใช่ไหมโอเคอ๋อถามว่าเป้าหมายการปฏิบัติเพื่อปฏิบัติเนี่ยเพื่อนิพพานได้ไหมความจริงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นคือตัวนิพพาน
เป้าหมายในการปฏิบัติ ค่ะ
เข้าใจไหม
ยังไม่เข้าใจ
ตัวสติสัมยาที่สมบูรณ์พร้อมนั่นแหละคือพระนิพพาน แต่ว่ามันจะสมบูรณ์แบบถาวรหรือสมบูรณ์แบบ ชั่วคราว เพราะนั้นเราสัมผัสนิพพานอยู่ตลอดเวลาแต่จะมากหรือน้อยเท่านั้นเองเมื่อใดสติปัญญาสมบูรณ์เมื่อนั้นไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเฉยๆแต่มันอยู่ได้แวบเดียว แต่ถ้าหากคุณศึกษาตรงนี้แล้วขยายเนื้อที่ของสติปัญญาที่สมบูรณ์ตรงนี้ออกให้กว้างเรื่อยๆนั่นแหละ นิพพานเริ่มจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นแล้วเอานั่นแหละถ้ามีสติสัมยาอยู่มันไม่มีทุกข์อ่ะพ้นทุกข์อย่างถาวรแต่เมื่อสติสัมยานี้มันสมบูรณ์ แต่ถ้าสติสัมยานี้ยังไม่ถูกต้องยังไม่สมบูรณ์มันก็ยังไม่ใช่นิพพาน แต่ความจริงแล้วสติสัมยานี้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็เสถียร นิ่งแต่ความจริงนิพพานก่อนที่จะเป็นสมุเฉทนิพพานมันจะต้องไปทีละขณะก่อน ทีละขณะขณะขณะเมื่อมันมีสติสัมยาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันก็ มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นก็ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดสติปัญญาครอบคลุมทั้งร่างกายและจิตใจเรานิพพานก็เป็นอารมณ์อย่าเพิ่งคิดเอาต่อไปทำเอา โอเคนะเอาไม่ต้องสงสัยให้มีสติปัญญาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งถึงแน่นอน <laughs> โอเคต่อไป
แล้วรู้ได้ยังไงฮะว่าจะได้เราทำแล้วมันไม่วนเวียนอยู่ที่เดิม
อ๋อรู้ได้ไงว่า ไม่วนเวียนอยู่ที่เดิมขณะนี้โยมนั่งอยู่ตรงเนี้ยคิดว่าจิตเนี่ยอยู่ตรงไหน
จิตก็อยู่ที่ความรู้สึก
อยู่ความรู้สึกความรู้สึกเฉยๆนี่มันวนเวียนไหม
ไม่วนออกก็วนเวียนนะคือรู้เรื่อยๆเรื่อย
แสดงว่าวนเวียนนี่ยังไม่ใช่ความรู้สึกยังเป็นความคิดอยู่
ๆความคิด
<laughs> อันนี้ต้องเรียนถ้ายังวนเวียนอยู่นั่นเป็นความคิดอยู่แต่เป็นความคิดอย่างละเอียดแต่ถ้าสติปัญญาแท้ไม่วนเวียน
ไม่วน
มันจะนิ่งมันจะว่างมันจะเฉยมันจะสงบมันจะเย็นเอาปล่อยให้มันเกิดไปแล้วก็ดูมันเรื่อยๆนั่งดูมันเกิดเท่าไหร่ยิ่งดีนั่งดูมันไปเรื่อยๆแต่ต้องแยกตัวดูให้ได้ แต่ถ้าแยกตัวดูไม่ได้นั้นคือทุกข์ แล้วคิดไปมากๆโอกาสที่จะมีปัญหาเนี่ยเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องถ้ายิ่งไม่รู้ว่าคิดมากๆต้องสร้างความรู้สึกที่ถูกต้องแต่ความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องนั้นมันก็จะเข้าไปเสริมความคิดให้มันคิดได้มากเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะแยกได้ว่าอันไหนเป็นความรู้สึกอันไหนเป็นความคิดตรงนี้ ต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องหน่อยนึงถ้าไม่ต่อเนื่องเรามันจะแยกไม่ออกระหว่างความคิดกับความรู้สึกการแยกความคิดกับความรู้สึกออกจากกันได้คือแยกรูปแยกนามเป็นนั่นเองความคิด มันก็คือเป็นรูปใช่ไหม ความรู้สึกมันเป็นนาม แต่เราเห็นอันนี้ความคิดอันนี้ความรู้สึกอันนี้แยกรูปแยกนามเป็นแล้ว แต่ถ้ายังสงสัยอยู่เอ๊ะนี่ความรู้สึกหรืออันไหนเป็นรู้สึกอันนี้แสดงว่ายังแยกรูปแยกนามไม่เป็นคุณจะไปดูความคิดยังไม่ได้ ก็ต้องไปเข้าคอร์ส7 วัน <laughs> แต่บางคนแยกรูปแยกนามได้โดยที่ไม่เข้าคอร์สก็ได้นะแต่ขึ้นอยู่ศักยภาพของแต่ละคนนะแต่ถ้าโยมพยายามที่จะแยกแล้วมันทำไม่ได้แสดงว่าสติสัมปชัญญะมันไม่เข้มแข็งพอต้องไปฝึกเข้าคอร์ส ไปบ่มเพาะนะให้ต่อเนื่องแล้วมันก็จะติดขึ้นมา เข้าใจไหมอ๋อนามรูปกับกิเลสตัณหาอุปทานเป็นอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ใช่เพราะกิเลสตัณหาอาศัยนามรูปเป็นตัวเกิดถ้าไม่มีนามรูปกิเลสตัณหาอุปทานเกิดไม่ได้
มันมีนามรูปไหมที่ยังไม่เกิดกิเลสมีหรือไม่
อ๋อถ้ายังไม่เกิดกิเลสนามรูปเกิดไม่ได้ เพราะนาม <coughs> กิเลสอาศัยนามรูปเกิด
ทีนี้นามรูปคือตัวคิดใช่ไหม
มันตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นของตัวคิด
อย่างผมคิดแวบแล้วเนี่ยศีลสมาธิปัญญามาปั๊บเนี่ย กิเลสยังไม่เกิดใช่ไหม ถ้าเรา
ถ้าความคิดปั๊บแล้วศีลสมาธิปัญญามาถ้าหากว่าตัวรู้ตัวดูของคุณเข้มแข็งกว่ากิเลสเกิดอยู่แต่ว่าทำอะไรคุณไม่ได้
กิเลสเกิดทำอะไรไม่ได้
ใช่เหมือนคุณไปเห็นงูแต่ว่าคุณเว้นมันหรือคุณไล่มันหนีงูก็ทำอะไรคุณไม่ได้
อะไรเราไม่ได้
มี ทำอะไรเราไม่ได้
คือไม่ดับทีเดียวไม่ดับไปเลย
อ๋อ
มี
ถ้าพระอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยมันมีอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้แต่เป็นพระอรหันต์แล้วดับทั้งสองอย่างแต่คุณอย่าเพิ่งคิดเอาจนกว่าจะไปถึง <laughs> มาเป็นสติอย่างหนึ่งแต่เป็นสติแบบที่เราสมมุติขึ้นมาใช้อยู่ ว่าขณะนี้เป็นซ้ายในขวาเนี่ย แต่ความจริงแล้วไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้แต่คุณยังแยกไม่ออกอะไรเป็นความรู้สึกตัวอะไรเป็นความคิดเนี่ยนะยังแยกไม่ออกก็ต้องอาศัยสติแบบสมมุติแบบสัญญาขึ้นมาก่อน ว่าอันนี้ซ้ายนี่ขวานี่หนึ่งนะอันนี้สองนะเนี่ยก็แบบว่าอนุบาลจะใช้แบบนี้ก่อนนะแต่ว่าต่อไปถ้าคุณแยกออกแล้วเอาความรู้สึกก็คือ รู้เฉยๆไม่มีอะไรไม่มีความคิดรู้ก็คือรู้นั่นเองแล้วยอมรับตัวรู้ตัวนี้ตามความเป็นจริงเสียรู้ก็คือรู้ ตรงนี้เรียกว่าสติปัญญาเข้มแข็งแล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วสติปัญญายังไม่เข้มแข็งแม้แต่รู้อยู่ก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้ ตัวนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าระดับของสติปัญญายังไม่เข้มแข็งนะเพราะยังสงสัยอยู่ ตัวนี้ต้องใช้เวลาหน่อย นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ตัวรู้ที่แท้จริงพอรู้ปั๊บมันก็รู้แต่ที่คนต่างกันบางคนรู้สึกแล้วก็คือรู้สึกไม่สงสัยอะไรรู้สึกก็คือรู้สึกรู้จักเลยแต่บางคนรู้สึกแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าอันนี้คือความรู้สึก แล้วพยายามที่จะเพิ่มอะไรให้มันเพื่อจะทำความรู้สึกให้ชัดขึ้น มันก็ทำให้กลายเป็นสมมุติกลายเป็นบัญญัติขึ้นมาไปบังตัวรู้สึกที่แท้จริงตัวนี้จะช้าลงไปอีก ซึ่งอันนี้คือความแตกต่าง <laughs> โอเคเอามาฟังคำถามไม่ชัดไม่ได้ยินชัด เข้ามาใกล้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเกิดตอบผิดพลาดไปแล้วมาเป็นบาปนะ <laughs> อ๋อไม่ใช่14 ปีแค่4 ปี
4 ปีโยมฟังผิด ตอนนี้ท่านก็บอกว่ากุศลกิเลสบางท่านก็ ตัดได้เร็วนะคะ มันเกี่ยวกับวิบากกรรมด้วยอกุศลวิบาก
ใช่ก็คือวิบากกรรมส่วนหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้โยมก็มีความรู้สึกว่าโยมติด ก็นานนะคะ
วิบากกรรมตัวนี้มีกำลัง เพราะสามตัวคือตัณหามานะทิฏฐิ ถ้าถอนตัณหามานะทิฏฐิวิบากกรรมก็หมดสภาพ แต่ถ้าเมื่อไรถอนตัณหามานะทิฏฐิไม่ได้วิบากกรรมก็ยังเข้มแข็งอยู่ แต่จะมีวิธีถอนตัณหามานะทิฏฐิได้คือก็ถอนความคิดนั่นเองไงถอนความคิดออกเยอะๆเดี๋ยวมานะทิฏฐิตัณหามันหมดเอง แต่ทีนี้ถ้าไปเพิ่มความคิดเรื่อยๆบอกว่าจะละมันก็ละไม่ได้เพราะเหตุไม่ได้ถูกตัด นั่นถอนความคิดเป็นหรือยัง
ทีนี้การถอนแบบนี้หมายถึงว่าบุคคลผู้นี้เหมือนเราไม่พอใจเข้ามาก่อนแต่เวลานี้เราเคลียร์หมดอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์ใจหมดเลย
เคลียร์ใจหมด
ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละเรียกว่าถอนแล้วแต่ว่าเคลียร์ได้จริงหรือเปล่านะต้องไปตรวจสอบอีกทีนี้พอไปเจอหน้าใหม่ก็เกิดใหม่อีกไม่ได้ไง <laughs> เอาไม่เจอ ก็พยายาม
เพราะเช็คอยู่ตลอดเลยค่ะ
เลยเพราะนั้นถอนความคิดขึ้นมาอยู่กับความรู้สึกตัว หรือทำความรู้สึกตัวชัดๆความคิดมันจะมามันก็ไม่มีสภาพเพราะว่ามันกำลังมันน้อยกว่า เพราะนั้นความรู้สึกตัวนี่จึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่มานั่งสร้างจังหวะอย่างเดียวนะเอามาสนับสนุนให้ต้องไปทำอะไร ทั้งหมดเลยเก็บหมดเลยเนี่ยเพราะอันนั้นก็สติอันนี้ก็สมาธิเก็บไปหมดเลย เก็บทั้งวันเลยนะแล้วมันจะไม่นานมันจะถอนได้หมดเลย แต่ถ้าเราไปหลงไปในความคิดเมื่อไหร่มานะทิฏฐิมันก็เจริญตามถ้าออกมาจากความคิดปั๊บมันก็เชื้อมันก็หดก็หายไปใช่ไหม แต่ว่าไปเรียนรู้ว่ามีวิธีที่จะอยู่กับความรู้สึกให้นานที่สุดชัดที่สุดได้อย่างไรก็ให้รู้ชัดๆว่าขณะนี้ฉันไม่คิดนะขณะนี้ฉันรู้สึกตัวนะขณะนี้ฉัน ไม่คิดจริงๆอ่ะต้องยืนยันกับตัวเองได้อย่างนั้นนะอ๋อไม่ใช่บางเวลาที่อย่าใช้คำว่าบางคน
แต่ บางคนค่ะ บางท่าน
คนอื่นโยมไม่รู้เขาหรอกแต่ต้องยุโยมต้องยุตัวเองเท่านั้นนะฮะ
ค่ะใช่
ต้องใช้คำว่าบางครั้งอย่าว่าบางคน
ไม่ใช่บางครั้งแบบว่าคืออย่างสามีนี่มันไม่ลอยอ่ะ
เหรอไม่ร้อย
ไม่ลอย
แต่เราก็ไม่ใช่เขาอะนะเราจะไปรู้เขาหมดก็ไม่ได้ ใช่ไหมเราประเมินเอาเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นจับความรู้สึกให้เป็น ไปเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าจับความรู้สึกเป็นแล้วจัดการความคิดไม่ยาก ถ้าจับความรู้สึกตัวยังไม่เป็นความคิดจะไปจับแบบไหนก็ยาก เพราะไม่ใช่วิธีการของมัน นะ ความคิดเหมือนความมืดความรู้สึกตัวมันแสงสว่าง โยมจะไปไล่ความมืดได้เอาอะไรมันก็ไล่ไม่ออกนอกจากแสงสว่างเท่านั้น ไอ้การจะไปจัดการความคิดถ้าไม่ใช่ความรู้สึกตัวแล้วเอาไปไล่เอาอะไรไปไล่มันก็ยากเอาปัญหาสุดท้ายหมดเวลาแล้ว
นะคะซีดีท่านฟังที่ไหนได้บ้างคะ
หมด ฮะ
ซีดีท่านนะคะ
มาซีดีอาตมามีอยู่
อ๋อจะดูที่ไหนคะ
โอ้หายากเหลือเกินเนาะ
ตามห้าง
ตามห้างเหรอ
แล้วเดี๋ยวถาม
พอดีเขาทำหนังสือ
ในหนังสือ
ที่ท่านไปสอนที่อเมริกา
เลย
ของโยมมี2 ชุด
คือมานี่ไปทำงานแล้วคนผลิตซีดีผลิตหนังสือไม่ทันนะมันก็เลยตกยุคไป
ดีโยมก็ซื้อให้เพื่อนด้วย
เลย
อยากให้เพื่อนฟัง
โมทนาสาธุตรงไม่มีนะขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกตัวรู้จักความรู้สึกตัวไหม ถ้าเราไม่รู้จักความรู้สึกตัวเราจะนั่งอยู่เฉยๆหรือสร้างจังหวะก็มีค่าเท่ากันแต่ถ้ารู้จักความรู้สึกตัวจริงๆนั่งอยู่เฉยๆก็ได้สร้างจังหวะก็ได้ประการสำคัญให้รู้จักความว่ารู้สึกตัวให้ชัดๆว่ามันคืออะไรกันแน่ <laughs> เร็วไปใช่ไหม งงๆอยู่ความรู้สึกตัวที่แท้จริงนั้นเราจะอยู่เฉยๆก็ได้มันก็รู้สึกเราจะทำก็ได้แต่ความรู้สึกตัวที่เราลงมือทำด้วยมันจะมีกำลังแต่ความรู้สึกตัวรู้อยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีกำลังเพราะฉะนั้นเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือเจตนาสร้างเจตนาทำให้รู้สึกด้วยมือด้วยเท้าไปด้วยมันจะมีกำลังแต่ถ้าเรานั่งความรู้สึกตัวเฉยๆมันโมหะหรือว่าความเคยชินยังสูงอยู่เพราะนั้นมันก็จะ แยกไม่ออกแต่เราสร้างจังหวะนี้อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการแยกออก เหมือนไฟจุดแล้ว ถ้าหากว่ามันฝ่อเนี่ยเราปล่อยไว้เฉยๆมันก็ดับไปเรื่อยๆแต่เราไปช่วยมันพัดสักหน่อยนึงมันก็พุ่งขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกันความรู้สึกตัวเหมือนกันถ้าสร้างจังหวะโดยช่วงเหมือนเราไปพัดไฟให้มันสว่างขึ้นมันก็จะมีกำลังดีขึ้นเหมือนกันคือความคิดแต่ว่า ความรู้สึกตัวมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยความรู้สึกตัวก็คือความรู้สึกตัวเหมือนกันโยมมีกระจกอันหนึ่งโยมไม่ชอบสีดำโยมเอาสีขาวไปทามันนะโยมจะมองเห็นหน้าตัวเองในกระจกไหมก็ไม่เห็นอยู่ดีนะแต่สิ่งที่เราต้องการคือต้องการเห็นหน้าตัวเองในกระจกคือต้องการเห็นความจริง แต่ว่าจะเอาความคิดดีก็คือเอาสีขาวไปคิดความคิดไม่ดีก็เอาสีดำไปคิดมันก็บังใจของเราได้ทั้งสองอย่าง ทางที่ดีที่สุดปัดมันออกทั้งความคิดดีและไม่ดีแล้วมันก็จะเห็นความรู้สึกก็จบก็คือจบเลยรู้สึกว่ามันก็อ๋อไม่ต้องกำหนดมันจะรู้ขึ้นมาเอง อย่างสมมติโยมนั่งเนี่ยโยมรู้ไหมว่าตัวเองหนัก รู้อะไรรู้
ความรู้สึก
นั่นแหละความรู้สึก ถ้าไม่มีความรู้สึกโยมจะไม่รู้ว่ามันหนักหรือมันเบา
เรา
แต่ต้องไปหัดแยกออกว่าไหนเป็นความรู้สึกเป็นเวทนาอันไหนที่เป็นความรู้สึกที่เป็นสติ ต้องไปพิจารณาตรงนั้น
แสดงว่าพอเราจะเลิกทำนี้เราก็
ก็เลิกเฉยๆ <laughs> ไม่ต้องทำพิธีนะ อะไรฮะ
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งนะคะ เราจะทราบได้ไงว่าตอนนี้เนี่ยสติของเราโตจนเป็นมหาสติแล้ว
ก็คือมีอะไรเกิดขึ้นในจิตปั๊บกำหนดรู้หยุดปุ๊บนั่นเป็นมหาสติแล้ว
คือเรารู้ความคิดของเรา
ได้รู้ความคิดทันทีแล้วก็หยุดทันทีได้เป็นมหาสติ
ท่านคะความรู้สึกตัวคือสติสัมปชัญญะใช่ไหมคะตัวเดียวกันใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละความรู้สึกตัวนี้โอเคหมดเวลาแล้ว <laughs> หมดคำถาม หมดเวลาหมดแล้ว